นี่ครับของเด็ด แก่งกะเบานะครับ โอ้โห หมูหันเพิ่นรู้สึกว่าจะหลายนะครับมื้อนี้ เพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับเนาะ โอ้ นี่ครับเป็นกรรมวิธีนะครับ หมูปิ้นหรือว่าหมูหันนะครับ วันหยุดไอ้กับหั่นหลายนะครับ ไปหั่นหลายนะครับเนาะ ถ้าวันธรรมดานี่ก็น้อยกว่านี้แม่นบ่
ครับ
อ๋อ นี่ครับ อันนี้ก็คือวิธีการหั่นนะครับ หั่นหมู ก็มีหลายขนาดนะครับ ครับ โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดเลย หมูหันแก่งกะเบานะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ เพิ่นกำลังหั่นหมูอยู่ครับ ตัวที่ยังบ่หั่นมันก็จะเป็นออกขาวๆ ในนี่แหละครับ นะครับ มาแก่งกะเบากะต้องกินหมูหันนะครับ ถ้าบ่กินหมูหันนี่ถือว่ามาบ่ฮอดครับ โอ้ อันนี้ตัวใหญ่ขนาด อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับตัวนี้ 1,800 นี่น่าจะตัวใหญ่กว่าหมูนะครับ ก็เป็นอาหารขึ้นชื่อนะครับของอำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหารนะครับ หมูหันแก่งกะเบานะครับ นี่ครับ นี่แหละครับ คือแก่งกะเบานะครับ มันจะเป็นแก่งนะครับ เป็นโขดหินนะครับ แต่ช่วงนี้น้ำมันจะขึ้นนะครับ ถ้าน้ำมันแห้งลง มองลงไปข้างล่างก็จะเป็นแก่ง เป็นโขดหินเต็มเลยนะครับ อยู่แถวนี้ นี่นะครับ แก่งกะเบา อำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหารนะครับ โอ้ ท้องฟ้ากำลังงามเลยครับพุ้นนะ บรรยากาศก็โอเคนะครับ กำลังดีนะครับตอนนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับ พญานาคครับ พุ้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งตรงนี้ก่อน นี่ โอ้โห แดดก็เริ่มฮ้อนมาแล้วครับอันนี้ นี่ครับ ถ้าน้ำแห้งลงไปก็จะเป็นแก่งหินนะครับ เต็มเลยนะครับ อยู่นำหมู่นี้ ตอนนี้น้ำมันขึ้นครับ นี่ครับแก่งกะเบานะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับของอำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหารนะครับ อยู่ใกล้อำเภอธาตุพนมแค่ประมาณบ่ถึง 20 กิโลนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยวนะครับ ได้มาถ่ายรูปนะครับ จะเป็นตะแกรงเหล็กนะครับ ถ่ายรูประเบียงบุญแก่งกะเบา นี่ครับ จุดถ่ายรูป ตอนนี้มันฮ้อนครับตอนนี้ แต่ว่าบรรยากาศกับวิวก็สวยนะครับ เพื่อนๆ เบิ่งท้องฟ้านะครับ โอ้ เมฆงามขนาดครับ ด้านล่างก็จะเป็นแก่งกะเบานะครับ น้ำมันขึ้นครับ ก็เลยบ่ค่อยเห็นแก่งเห็นหยังปานใด สวยงามครับ สวยงามมาก เมฆสวยครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ครับ พญานาคนะครับ ถ้าแม่นไผมาก็ต้องได้มากราบไหว้นะครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งจักหน่อยครับ พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะครับ โอ้ สวยงามครับ สวยงาม แม่นไผมาเที่ยวแก่งกะเบา มากินข้าวกินปลากินหมูหัน แล้วก็ยังได้มาไหว้นะครับ ไหว้ปู่พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะครับ นี่ด้านหน้าเฮาครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่โด่งดังนะครับ ของจังหวัดมุกดาหารนะครับ จะมีจุดนะครับ จุดไหว้ จะเป็นลอดนะครับ ลอดพญานาคนี่ครับ เพิ่นก็ท่องคาถาบูชาแล้วก็จะย่างไปนะครับ นี่ครับ เพิ่นก็จะย่างนะครับ สวยงามครับ สวยงาม เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศจักเล็กจักหน่อยนะครับ โอ้ นี่ครับ ร่มเพิ่นเอามาใส่ไว้อีกแล้วครับ โอ้ นี่ครับ งามอยู่เด้ครับนี่ จุดบูชานะครับ พานพญานาคนี่ครับ มีให้บูชา ขันหมากเบ็งนะครับ เพิ่นเอิ้นขันหมากเบ็งหรือบ่ ออนซอนแก่งกะเบา นี่ครับ ก็จะเป็นร่มนะครับ เพิ่นเอาร่มมากางตกแต่งนะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับนี่ คันแม่นไผมากินข้าวนะครับ กินหมูหันอยู่แก่งกะเบากะพอดีเลยครับ กะมาไหว้พญานาคนะครับ โอ้ ท้องฟ้าก็สวยงามอีหลีครับ อันนี้เป็นพญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชคือกันนะครับ อาสนะบัลลังก์พญาศรีภุชงค์นาคราชนะครับ เป็นรูปปั้นนะครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็มาขอพรนะครับ ขอพรจากปู่พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะครับ วันหยุดนะครับ นักท่องเที่ยวก็พอจะมีเนี่ยแหละครับ ช่วงนี้ นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาถ่ายรูปแล้วนะครับ ครับ เป็นจุดเช็คอินนะครับ จุดถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้นี่